แจ็คเคยเห็นหน้าคุณแม่ไหมครับ
ไม่เคย
อืมไม่เคยครับ
ไม่เคยเลยเหรอ
เนาะเพราะว่าแกไป
ใช่ครับ
ตกใจไหมวันนี้
แต่แจ็คเล็ก
ตกใจครับ
พอดีคุณแม่น่ะตอนนี้เขาก็ป่วยอย่างที่แม่นกบอกเนาะ
ครับ
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะทิ้งหนูหรอก แต่ว่าทีเนี้ยเขามีความจำเป็นเขาก็เลยขอให้ลูกสาวเขาเนี่ย ลูกสาวเขาก็ดูรายการพี่เต้ยอยู่ ติดต่อรายการพี่เต้ยมาอยากจะเห็นหน้าลูกชายสักครั้งหนึ่งเพราะว่าเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ในวาระสุดท้ายได้นานแค่ไหน
ครับ
วันนี้ตกใจไหมหรือว่ารู้สึกยังไงที่อยู่ๆก็ได้ข่าวนี้มา
ตกใจครับ
ตกใจใช่ไหม เราเคยรับรู้พ่อขออนุญาตถามน้องแจ็คเลยนะครับผม เราเคยรับรู้เรื่องราวของคุณแม่มาก่อนไหม
ไม่ครับไม่รู้เลยครับ
ไม่รู้เลยเหรอพ่อเคยเล่าเรื่องคุณแม่ให้เขาฟังเปล่า
ก็ ไม่เคย
ไม่เคยเลยเหรอแล้วลูกชายเคยถามไหม
แม่ตามหาแจ็ค
ไม่เคยเราไม่เคยถามพ่อเลยเหรอ
ว่าแกป่วยเป็นมะเร็งระยะ
ไม่เคยครับ
เหรอ
สุดท้าย
แล้วเราไม่เคยตั้งคำถามในใจเลยเหรอแจ็ค
อยากรู้
ก็เคยตั้งอยู่ครับว่า
ก็
แม่น่าจะมี
แฟนใหม่นี่ก็บอกอยู่ว่า
อยู่
เขาไม่ใช่แม่
ว่าแฟนใหม่ของพ่อนะก็บอกอยู่ว่าเขาไม่ใช่แม่แท้ๆของแจ็ค
อืม
แล้วแจ็ครู้เรื่องนี้ตอนไหนว่าไอ้แม่ แฟนใหม่ของพ่อเนี่ยเขาบอกตอนไหนว่าเขาไม่ใช่แม่แท้ๆของแจ็ค
ก็พูดอยู่เรื่อยพูดประจำ
หรอ ขอโทษนะครับพ่อ ที่วันนี้ <laughs> บูมบามไปหน่อยมันเจอเลยทันทีเนาะมันเจอเลยทันที เป็นยังไงบ้างครับช็อตไฮไลท์ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชมน่าติดตามมากๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบสามารถรับชมได้แล้วนะครับที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจัน เอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับมีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจันหรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับส่วนใครที่อยากจะ ส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณาก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า